เหรียญ สิบ บาทที่ระลึกครบ แปดสิบ ปี พศ สองห้าห้าศูนย์ มีคนรับซื้อราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท จริงไหม ไปหาความจริงกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ และสวัสดีผู้ติ ผู้ดูและผู้ subscribe ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับคนทำคลิปครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่ผมทำคลิปแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจ ก็ถ้าไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านนะครับผม เราจะได้ไม่ คือเสียความรู้สึกต่อกันนะครับ คอมเมนต์ด่ากันไปด่ากันมานะฮะ โอเคนะครับผม แล้วขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ พี่ๆหลายคนที่เข้ามาถูกใจ เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากนะครับ ว่าช่องผมชัดเจนนะฮะ เขาพูดกันอย่างนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับ ผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าแต่อย่างใดนะฮะ ก็ผมก็โชว์เท่าที่ผมมีผมมีอันไหนผมก็มาทำคลิป ผมซื้อเหรียญไหนมา ผมก็ทำคลิปแค่นั้นนะฮะ โอเคนะครับ ผมคิดว่าหวังว่าผมทำคลิปแล้วไม่ผิดนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปประกาศรับซื้อนี่ใช่ไหมฮะ ถ้าผมไปประกาศรับซื้อว่าผมหลอกลวงชาวบ้านก็ว่าไปอย่างใช่ไหมครับ อันนี้ผมมาทำคลิปมาพูดความจริงนะครับผม ก็หาว่าผมผิดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ โอเคนะครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับผม ครบห้าสิบปีนะฮะ พศสองห้าห้าศูนย์นะฮะ มีคนประกาศรับซื้อราคาสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท จริงไหมไปหาความจริงนะครับผม ไป โอเคนะครับทุกคนครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผม และไม่ต้องคอมเมนต์มาว่าผมนะครับ โอเคครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับ เราต้องอยู่หลักความเป็นจริงนะครับเราต้องบอกกับใครก็แล้วแต่ช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆก็แล้วแต่เขารับซื้อจริงก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะฮะ แต่ว่าเขาซื้อไม่ใช่เหรียญปกติหรอกครับ เหรียญที่มีราคาแพง ต้องมีความพิเศษอยู่ในตัวนะครับผม ไม่ใช่ว่าเหรียญปกติทั่วไปจะขายได้ทุกเหรียญ ไม่ใช่นะครับ ผมต้องขออนุญาตพูดกับคนดูไว้ก่อนนะครับ เข้าใจว่าท่านผู้ชมมีเหรียญตามคลิปตามที่ผมมีนะฮะ แต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้มีราคาสูงทุกเหรียญนะครับ บางทีก็เราก็ฟังอดทนฟังคลิปให้จบนิดนึงนะฮะ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เหรียญนี้ผมซื้อมาหลักสิบนะครับผมก็ผมซื้อมาชุดหนึ่งก็หลักร้อยเอาง่ายๆผมพูดได้แค่นี้นะครับผม เพราะว่าผมไม่การันตีนะครับ ผมซื้อมาหลักร้อยนะครับผม มีเยอะผมทยอยทำคลิปทีละเหรียญทีละเหรียญนะครับ เยอะนะครับผม เหรียญวาระเนี่ยไม่ใช่ไม่น้อยนะครับ ผมมีเป็นสี่สิบห้าสิบวาระนะครับ ซื้อมาเป็นชุดก็หลักร้อยนะครับผม เป็นไปไม่ได้นะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทมันเหลือเชื่อกันไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วหลักหมื่นหลักห้าพันจริงไหมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมไม่ได้พูดถึงเหรียญอื่นนะเหรียญที่ผมถือไว้เนี่ย เป็นไปไม่ได้ครับเหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาทโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าอย่าเชื่อผมนะครับลองลองไป search ดูลองลองไปดูหลายๆช่องนะครับประมาณนั้นนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไปนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเราเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับผมไป โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปผมไม่ได้โจมตีใครผมไม่ได้ให้ร้ายใครไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปก็คือว่าเหรียญที่ผมซื้อมาราคาไม่ถึงผม search ดูแล้วมันไปเจอแบบราคาไม่เป็นความจริงผมก็แค่เอามาพูดเอามาคุยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็ผมพูดความจริงรับกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็ผมซื้อมาหลักสิบหลักร้อยอ่ะคือหลักร้อยนี่ก็คือไม่ใช่ต่อเหรียญนะฮะต้องต่อชุดแบบ ยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเหรียญหนึ่งสิบกว่าบาทเองนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ละแต่ละร้านซื้อราคาไม่เท่ากันนะครับผม เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับเหรียญที่ผมถือไว้นี้พศนี้ก็พยายามไปดูหลายช่องหน่อยนะครับผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นเรื่องราคาและเหรียญที่ผมซื้อมาผมก็เอามาทำคลิปผมเอามารีวิวแค่นั้นเองครับจุดประสงค์ของผมก็คือแค่นั้นนะ อันไหนมีราคาเท่าไหร่ก็คือเท่าไหร่ที่ตามที่ผมซื้อมาผมซื้อมาเท่าไหร่ก็ผมก็พูดตามความเป็นจริงประมาณนั้นนะครับจุดประสงค์ก็ จุดประสงค์ของผมก็คือแบบนี้นะครับ จุดประสงค์คนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับผมมันมีช่องจริงมันมีช่อง เอ ไอ หลายๆช่องช่องจริงช่องแบบช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆที่เขารับซื้อจริงก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะฮะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมารีวิวเหรียญสองบาทที่ระลึกนะฮะ หกวาระนี้มีราคาสามร้อยกว่าบาทถึงสี่ร้อยบาทจริงไหมเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันเริ่มยาวแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Can you imagine floating weightless, like a satellite in the black sky? But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. And you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane.